ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ 4-5 คันรถออกไปพร้อมกันเลยไปจังหวัดราชบุรี นะครับ ทำไมถึงขายดีเพราะว่าสินค้ามันใช้แล้วเห็นผล ไม่ใช่ปลูกบ้านราคาเป็นล้านพอแดดออก วิ่งไปอยู่ใต้ต้นไม้กันไม่ใช่พอแดดออกก็ต้องอยู่ในบ้านเราถึงจะถูกนะครับหลังจากที่ลูกค้าเขาใช้กันแล้วเนี่ยแดดออกเขาเย็นเขาก็เลยบอกต่อบอกต่อบอกต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ยฮะบอกจน โรงงานผลิตไม่ทันว่างั้นเถอะเนี่ย ดูเอาเนี่ยฮะ สั่งไม่รู้สั่งเอาไปทำไมเยอะแยะขนาดเนี้ย 4-5 คัน 4-5 คันเดี๋ยวนี้ยอดขาย ไม่เหมือนไปทีละคันอย่างแต่ก่อนแล้ว นะเดี๋ยวนี้ไปที3 คัน2 คัน3 คัน4 คันบางที6 คันไปเป็นคาราวานเลยไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรกันแน่ นะฮะส่วนหนึ่งผมก็สงสัยว่า จะเอาไปทำเป็นโรงปลูกต้นไม้กันหรือเปล่า นะฮะต้นไม้ที่ราคาแพงๆกันนะครับ นะฮะ ต้นไม้ที่ปลูกแล้วส่งออกกันนั่นแหละ นะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่ามีการซื้อขายกัน ดิบขายดีกันยังไง เหตุผลหลักๆก็คือเขาเอาไปใช้แล้วเขาประหยัด เสร็จปุ๊บแล้วเขาเย็นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันดีแล้วมันแข็งมันประหยัดเหล็กประหยัดโครงสร้างทั้งหมดนะครับ ของเที่ยวหนึ่งเจ้าหนึ่งก็4 คัน5 คัน2 คันเป็นขั้นต่ำแล้วเดี๋ยวนี้นะครับเหตุผลที่ขายดีเนี่ยเพราะว่าสินค้าเราเป็นสินค้าของแท้สิทธิบัตรหนึ่งเดียวในประเทศไทยของแท้ต้องที่สีคิ้วที่เดียวนะครับส่งทั่วประเทศนะครับ ประหยัดแล้วก็เย็นจริงนะครับของแท้อย่าลืมนะครับต้องที่สีคิ้วที่เดียวนะฮะได้รับอนุสิทธิบัตรรายเดียวในประเทศไทย ที่เป็นหลังคากันร้อน อัดโฟม EPS แบบนี้นะครับแข็งแรงทนทานประหยัดเหล็กเย็นจริงนะครับเย็นจริง อันนี้ก็คือโรงงานเรานะครับห่างจากเขื่อนลำตะคอง10 กิโลขาไปโคราชครับอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ เสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ พาท่านผู้ชมมาดูเนี่ย ปกติบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้2 ชั้น มันผุมันเก่าหลังคาเป็นทรงจั่ว เปลี่ยนมาเป็นทรงโมเดิร์น ใช้ปิงปองทั้งหมดเลย นะฮะตำบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ตำบลนาเสียว เนี่ยภายนอกเขาใช้ผนัง สีเทาสี ปีกแมงทับสลับเทาเนี่ยฮะ ฝ้าข้างนอกเนี่ย ไม่ต้องตีใช้ครอบ สีเขียวๆนะแฟลชชิ่งของปิงปองครอบเลย นะฮะด้านหน้า นะครับ เนี่ย เห็นไหมเหมาะสำหรับบ้านเก่า ที่จะเปลี่ยนทรงหลังคาที่ผุไม้ผุเปลี่ยนมาเป็นผนังปิงปองซะแบบนี้นะครับ ประหยัดเย็น เร็วแบบนี้ที่เห็นเนี่ยนะฮะ เนี่ยประหยัดเย็นเร็วแข็งทนทานแบบนี้เลยนะครับ ฝากไว้พิจารณาสำหรับบ้านเก่าบ้านไม้ที่ผุเปลี่ยนทรงหลังคาได้เลยโดยใช้หลังคาผลิตภัณฑ์พื้นผนังหลังคาปิงปองเย็นเงียบประหยัด